พี่ๆวันนี้มามีสั่งกล่องจุ่มมาให้2กล่องนะคะ อันเนี้ยจะเป็นกล่องจุ่มที่น้องโซดา จะเอาไปแจกเพื่อนวันปีใหม่ค่ะ แม่ มามีให้แกะอย่างละ1ถุงให้พี่ๆดูนะคะ จะมาจุ่มกันเลย เนี่ยน้องโซดาจับเมื่อกี้ เกือบได้ secret แล้วนะ แต่ว่าหายไปไหนไม่รู้ ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวขอจุ่มกัน เอาตัวนี้ จะเนี่ย secret แล้วพี่ๆอยากได้ตัวนี้อยากได้ secret อยากได้My Melody My Melody Cinnamon Kitty แล้วก็ปัมปอมปอมปุริเก้ แกะตรงไหนเนี่ย เอาแกะนี้ ฮะ อุลตร้าแมน เฮ้ย อุลตร้าแมน เอ้าไอ้นี่หลอก เฮ้ย
อุ๊ยหลอก
อุ้ยแม่ดูก่อน เฮ้ย นี่จะตบหน้าแหกเลย อุลตร้าแมนเอามาทำไมอ่ะ แล้วเลือกถุงผิด
โดนหลอกแล้ว ไหนแกะอีกกอีกกล่อง
เนี่ย เอาอุลตร้าแมนมาให้เฉยเลยตัวกระจ้อยหนึ่ง แล้วของพี่เจมันจะเป็นยังไงก่อนเถอะ ขอถุงเขาไม่ได้นะ ได้ อันนี้คิตตี้แน่นอนเลยจับดูแล้ว ฮะ เอ้า ฮะ ฮะ สายแต่ละมือเลย จบกัน ถ้าเพื่อนจับมาแล้วเพื่อนตกใจเนี่ยโอ้โห จบกัน
ไหนอีกกล่องหนึ่งดิที่ถูก
อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายแล้วนะไอสองอันเนี้ยไม่หลอกอันเนี้ยไม่หลอก ตลกกับมันนี้มากเลยเอาอุลตร้าแมนมาให้ทำไมอ่ะ เขาใส่ผิดกล่องเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราต้องตั้งสติดีๆนะพี่ๆคิตตี้วะ มัน secret เลย ชื่อว้ายชินามอน เหม็นๆแบบ มันเหมือนมีน้ำมันด้วยจะแกะ Crybaby เลยนะพี่ๆดูดิ Crybaby มันจะน่ารักขนาดไหนเห็นเขาบอกว่าเห็นมามีบอกว่าน่ารักมากแต่อันเนี้ย ให้ผู้ชายไปเลย แต่ผู้ชายจะเอาหรือเปล่า ใส่กล่องไปเลย แล้วเราก็จะปิด ผู้ชายก็งงเหมือนกันแกะออกมาได้เชือก น่ารักสักแค่ไหนมาดูกันนะคะ คุณแม่ให้แกกี่อัน อันเดียว สองอันโอเค สาธุ อะไรอ่ะ โดนหลอกเลย ฮะ มันจะน่ารักสักแค่ไหนกันเชียว น่ารักเหรออ๋อก็น่ารักอยู่ เออมันก็น่ารัก
อ่ะแกะอีกซองหนึ่งนะ ดูสิมันจะน่ารักไหม
กล่องจุ่มอะไรไม่รู้เนี่ยจะโดนหลอกวันนี้ เก็บ ขอ ไข่ตัวเนี้ย ข้อไอ้ชมพูตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ชมพูอะ ตัวอะไร สีโพเหรออ๋อแผ่น ว้าย อะ เออพี่ เออฮะ
ก็น่ารักอยู่นะ
นี่เนาะ นี่นะคะเขาบอกว่าสีฟ้าคือ secret แล้วคือไม่มีเลยค่ะ ก็น่ารักอยู่นะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย